<laughs> ผู้ชายพายเรือ
นะครับ อ่า มีเพื่อนมาจอดอีกหนึ่งคันนะครับ น่าจะลงใต้เหมือนกัน ทะเบียนนครปฐมด้วยนะครับคันนี้ ใช้ตัวช่วยนะครับ ร้อน นี่แดดเปรี้ยงเลยนะครับ
อันนี้มา ไอ้ไข่แดงนั่นน่ะไข่เค็มอ่ะ เออปูอัดมา
สายเหรอ แล้วยางปกติปะ รถสายนะครับ
ตื่นเช้ามาบรรยากาศ สวยๆนะครับ ก็ได้ปลาช่อนน้อยมาหนึ่งตัว นะครับผม บรรยากาศดีครับ พายเรือตกปลาโอ้โหฟินเลย เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ปล่อยนะครับ มาตัวซะใหญ่ บายลูก ว่ายไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะมาพ่อจะพาลูกพาพายเรือตอนเช้านะครับ
เสียงเปลี่ยนเฉยเลย
โอ้กีตาร์มาแล้วเห็นไหม บรรยากาศยามเช้านะครับ
เอาไป
จะได้ไปไหมเนี่ย
โอ้โห
ให้ลุงจุนขึ้นเรือก่อน
เย้ยโอ้โห
อืมจะพายเรือกีตาร์นำเที่ยวหน่อยนะ อ่า ทางนี้เดินไปทางนี้
เอา
หนูตัวเล็กมาทางนี้ไม่ต้องลงบันได
ดูแต่อาบังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่
อุ้ยใครบอก เยี่ยมนั่งนั่งนี่นั่งให้ดี
พานข้อหัวป๊อก
แล้วจะไปไหนกันน่ะ
อ่า
เอ้ย พี่จุ่มไปตรงนู้นไหม
แถวแถวนี้พอ ไกลไปแถวนี้พอ
อ้าวเอากาแฟไป นี่เด็กเสิร์ฟ
อ่ะพีทอ่ะ
นี่เด็กเสิร์ฟกาแฟครับ
ร้อนนะร้อนนะ
น้องหอมรอพ่อกินกาแฟก่อนนะ พ่อเรื่องเยอะลูก พิธีพิธีเยอะ
เดี๋ยวให้บังไปดูเลย
อาก็ดูอยู่บนนี้แหละ
อ้าว
แม่
ได้
แดกปลาแพงซะแล้วเมื่อคืนนี้
เอายังไงวะไหนกีตาร์ทำให้ดูดิ
ก็พายซ้ายขวาซ้ายขวา
ไป
โอเคปลา ส่งแล้วนะครับ
เอา เอาเอาชิบหายแล้ว
ไป <laughs> ผู้ชายพายเรือ <laughs> ถ้ารีบก็พายไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเทศบาลก่อนนะสองคนพ่อลูก
อันนั้นดีหรือเปล่าวะ
แปดโมงนะครับ มีเมฆหมอกไกลๆนู่นเลย กำลังจะไปกินข้าวเช้านะครับ เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จก็จะกลับขึ้นมาเก็บของที่แพนะครับ มีลูกปลาตัวเล็กๆด้วย สำหรับเจ้าน้อนปลาช่อนตัวเช้านี้ก็ปล่อยไปเรียบร้อยนะครับ
Okay.
ปลอดภัยดี แข็งแรง ไปกินข้าวกันเพื่อนๆ เมื่อคืน ลมนี่นิ่งสงบนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง ไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นอย่างที่คิด เดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อาหารเช้าก็จะเป็นนี่นะครับ ข้าวต้ม ข้าวผัด ไข่ขนมปัง โอเค ข้าวผัดก่อนเลยครับ ผมไม่ชอบข้าวต้ม ปึ๊บ นี่ครับ จ้า พี่เขาบอกให้เอาขนมปังไป พี่จะทาให้ ก็เป็น ข้าวต้มกับกับข้าวนะครับ มื้อเช้า เดี๋ยวไปหยิบช้อนก่อน
ไม่รู้ไข่อะไรไม่รู้ไข่ต้ม
ไข่ไก่ ไข่ไก่ สีอย่างเงี้ย ถ้าไข่เป็ดจะสีขาว เห็นนะครับ อ่า ว้าย
อุ้ยนั่นไง
ไข่ลวกจริงๆ นะครับ นิดนึงครับ ผมเนี่ยแตกคามือไง โอเค ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนครับ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ตลกนะเนี่ย นี่นะครับ นี่ น้าไปกินข้าวเหรอ
อืมทำแยมอยู่
เหยียบไปสักฟุตนึงสิ เออเยี่ยม
ลองกันกัน
นี่ เดี๋ยวกินข้าวเช้ากันครับเพื่อนๆมา เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวเช้า เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเก็บของแล้วมารอขึ้นเรือกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ อิ่มยัง ยังไม่อิ่มนะ ถ้ายังไม่อิ่ม ก็นี่ครับ บรรยากาศที่แพ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ เดินทางกลับขึ้นฝั่งไป นี่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับ ตอนนี้เก้าโมง เราจะเดินทางกลับขึ้นฝั่ง แล้วก็ มุ่งหน้าสู่บางสะพานครับ
ตอบยัง
เดี๋ยวรอเรือเคลื่อนอีกทีนึงครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ลงมาในเรือแล้ว ไป เดี๋ยวรอ พี่คนขับเรือนิดนึงครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับเพื่อนๆ
นั่งเรือมาประมาณสี่สิบนาทีนะครับเราก็มาถึงท่าเรือแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไป แต่งตัวแต่งตัวแล้วมุ่งหน้าสู่บางสะพานกันทีครับคืนนี้เราพักบางสะพานระยะทางประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ พอเรือเทียบท่าเราก็จะขนสัมภาระลงนะครับ เรือกำลังจะเทียบท่านะครับ เดี๋ยวเรือจอดแล้วเดี๋ยวเราเอาของลงก่อนครับเพื่อนๆ ไป เราจากเรือแล้วนะครับอ่า ได้ครับ
ครับ
เย้โทษนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขึ้นมาจากเรือแล้วครับ ก็ไปที่รถกันต่อโอ้
ค่ะศูนย์ห้าโอเค
ย มันคนที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาเขาบอก
หงายหล่นไปทีดูวะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งนะครับ กำลังจะออกจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนครับ <coughs> ตอนนี้น้ำมันเราเหลือแค่วิ่งได้อีกประมาณหกสิบแปดกิโลนะครับตามที่เขาบอกนะครับ นะครับ นี่คืนบัตรเขาก่อนนะครับขอบคุณนะครับ โอเคเอามาเลยครับ โอ้ ขี่รถแล้วก็เย็นขึ้นหน่อยครับตรงนี้เตรียมของแต่งตัวก็ร้อนหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้ารถวิ่งนี่ไม่ร้อนนะครับมอเตอร์ไซค์แน่นอน ขอบคุณครับ โอเคชะลอรถนิดนึงนะครับมีสัญญาณไฟฉุกเฉินครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุครับ อ่าช่วงนี้ก็ รถเยอะนะครับเทศกาลต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ไป ขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยนะครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวนะมีมอเตอร์ไซค์มา นะครับเขาจะรอให้เรามาก่อนนะครับ นี่ตัวเก้าห้านะครับ พี่พีท เดี๋ยวจอดเสร็จก็จอดร่มอ่ะแต่งตัวแล้วยิงยาวเลย เราเติมล่าสุดปตทประจวบตั้งแต่วันนั้นอ่ะ ของปองกับพี่พีทจะพอๆกันอ่ะ เก้าห้าเต็มถังครับ หกร้อยไปโทษนะครับพอดีครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ถังนี้เราเติมไปอีกหกร้อยนะครับ อีกสิบห้าลิตรกว่า เดี๋ยวเราแต่งตัวกันที่เรายิงยาวแล้วครับผม
แล้วฟอร์มก็ทำอยู่
เดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวยิงยาวทีครับ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ ก็กำลังจะไป บางสะพานนะครับมุ่งหน้าบางสะพานเลยปะ เช็คจาก จี พี เอส เมื่อกี้ล่าสุดขึ้นมาสามร้อยยี่สิบกว่าโลครับปะ ตอนนี้ก็เป็นอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ ไปครับ อุณหภูมิหน้าปัดสามสิบสามองศานะครับ น้ำมันถังที่สี่เต็มเรียบร้อยไปพร้อมลุยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ขี่มาได้ร้อยกว่าโลนะครับเหลือระยะทางอีกร้อยกว่าโลนะครับก็จะถึงชุมพร ชุมพรเนี่ยอีกประมาณเก้าสิบกว่าโลนะครับ ส่วน บางสะพานเนี่ยอีกร้อยกว่าโลนะครับ ก็แวะพักนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับอากาศก็ร้อนอยู่ครับผม ก็รถก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นในบางช่วงนะครับ เราก็ค่อยๆมาครับ นี่แวะพักอยู่นะครับเนี่ย อากาศก็ร้อนอยู่เดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้ออากาศนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีเพื่อนๆว่า เราจะถึงบางสะพานกี่โมงนะ
Okay.
เออตรงนี้มีเซเว่น น่าสนใจ ก็ขี่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าไม่ช้านะครับ ก็หลังจากที่พักเสร็จนะครับก็ออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังสวนนะครับเมื่อกี้นี้เราเปิด จี พี เอส เช็คดูแล้ว อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับถึงจะถึงที่พักของเราที่บางสะพานนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ วิ่งมาทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบสามกิโลนะครับ จากวันแรกที่เราออกเดินทางกันมา อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็ค่อยๆขี่ไปครับ เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับของวันนี้ ก็ไม่ไกลครับ ค่อยๆไปครับไป รถอาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ คนก็อาจจะเริ่มเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับวันที่มาเนี่ย ถือว่ารถเยอะกว่า พอสมควรครับจำนวนรถถือว่าค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆครับด้วยความใจเย็น มาครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีที่บางสะพานก็ได้ครับเพื่อนๆผมจะค่อยๆเปิดกล้องอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสี่สิบกิโลนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นถังที่ห้าแล้วนะครับ โอเค เติมน้ำมันก่อนครับ เอาละครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เราเติมน้ำมันถังที่ห้าไปแล้ว เราเติมน้ำมันถังที่ห้าไปแล้วนะครับแล้วเราก็ถึงบางสะพานน้อยเรียบร้อย กำลังเข้า บางสะพานครับผม น้ำมันถังที่ห้าเมื่อกี้เติมไปอีกหกร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็ ทั้งหมดตอนนี้ก็ห้าถังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปยอดรวมกันอีกทีนะครับว่าเติมไปทั้งหมดกี่ถังแล้วก็เท่าไหร่บ้างนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ไปกำลังจะเลี้ยวเข้าบางสะพานน้อยแล้วเพื่อนๆ เฮ้ครับ มีช้างสองตัวนี้ไป ตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ วิ่งมาทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลครับเพื่อนสามสิบสี่แล้วเนี่ย แดดก็เริ่มหุบนะครับในนี้ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะครับอากาศ ไป เรากำลังเข้าที่พักกันครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกลับนะครับจากบางสะพานกลับนครปฐมอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้แดดกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ หุบได้แป๊บเดียวครับ กลับมาแรงเหมือนเดิมครับ เรากำลังจะเข้าซอยที่พักนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลครับทั้งหมดตอนนี้ วายเนิน มองไม่เห็นสังงั้นเพื่อนๆ เออเฮ้ย ยืนแก้เมื่อยซะหน่อยนะครับอ๋อ ก็ ถือว่าพักน้อยนะครับ จากเขื่อนรัชประภามาเราก็ พักทีเดียวเลยนะครับ รถก็ ค่อนข้างเยอะเป็นบางช่วงนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับโดยรวมเพราะว่า มันจะเยอะแค่เป็นบางช่วงนะครับช่วงที่ มีแยกมีไฟแดงนะครับ รถก็จะมาชะลอตัวกันแล้วก็เยอะนะครับ ไป โอ้โหเราเห็นทะเลแล้วเพื่อนๆนี่นะครับ เราลงมาเที่ยวใต้นะครับแต่เราเพิ่งเห็นทะเลเอานะครับ เกือบจะวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ นี่ ทะเลบางสะพานครับผม นี่ครับผมถึงที่พักแล้ว โอเคเดี๋ยวติดต่อที่พักก่อนนะเพื่อนๆถึงแล้วนะครับที่ Sunrise Resort นะครับ บางสะพานนะครับก็ติดทะเลเลยเดี๋ยว ขอพักยืดเส้นยืดสายนิดนึงโอ้โหเมื่อยเหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกทีครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับหลังจากที่เราอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมจะไปนั่งพัก ที่ริมหาดนะครับ บางสะพานนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะเพื่อนๆขี่รถมาสามร้อยกว่ากิโลนะครับ กำลังจะข้ามถนนนะครับ มาแล้วครับ ลมก็เย็นดีนะครับก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ไป เดี๋ยวพาไปดูหาดก่อน แดดร่มลมตกนะครับ บางสะพานนะครับนี่ ซันไรส์รีสอร์ทนะครับ
หินเงียบกว่า
บางสะพานมากี่ครั้งก็สวย แต่กินข้าวก่อนครับเพื่อน
แล้วมันไม่แพงด้วย
นี่ริมหาดนะครับ ห้าโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับแดดร่มลมตก นี่ ที่ซันไลท์รีสอร์ท กินข้าวไปหน่อยนะเดี๋ยวเดินมาดูไอติมซะหน่อยเฮ้ อ้าวกัดแล้วอ้วน นี่ ไอ้ว่านี้น่ากินนะ นี่ บูมบูม อะไรอีก เอาไอ้นี่ไปฝากพี่นกเลยวันนี้ลากันไป ไอติมยามเย็นนะครับไป
ทีหลังเอามาเองเลยนะ
ข้ามถนนก่อนครับ เราได้ไอติมไหมรีบกลับ
ได้ไอติมเราไม่รอเลย
ไอ้ปอง มึงเนี่ยอยากแดก
ใช่เอานี่อยากค่าไอติมเหรอ
จ่ายทำไมแล้วลงบินไปดิ
สรุปใครอยากกิน
จ่ายแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวกินติมก่อนครับเพื่อนๆบรรยากาศสุดยอด
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆกับ อี พี ห้า นะครับ อี พี นี้เราเดินทางมาถึงที่อำเภอบางสะพานน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเราจะเดินทางกลับนครปฐมกันครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม อี พี ต่อไปของเราไว้ด้วยนะครับ ใครใจดีกดไลค์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปของเราก่อนใครครับ เช้าวันที่ห้านะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ซัดข้าวแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆ สามนี
นอนไหนอ๋อไม่ตอบ
อีกกี่โลนะ อีกสามสิบสองกิโลครับปะ